จังหวัดสุโขทัยนะครับ
จ้าจ้า
ครับป้าวันเพ็ญนี่มีปัญหาสุขภาพคือเป็นอะไรครับ
โอ้โหเป็นหลายโรคมากเลยค่ะ
เป็นหลายโรค
เบาหวานไขมัน
ไขมัน
หัวใจตีบ
หัวใจตีบ
จ้า
ครับ
พอกินได้สามวันนี่ถ่ายออกมาเหม็น
โอ
เหม็น้มาก
อืมกินอะไรครับเนี่ยกินอะไรเนี่ยยังไม่เห็นขวดเลย
แล้วถ่าย กิน
ไหนเอามาดูหน่อยสิกินน้ำผลไม้สกัดเนี่ยนะซูเปอร์โฟแลกตัวนี้นะครับ
จ้า จ้า กินแล้วถ่ายถ่ายทุกวันเลยถ่ายมากถ่ายมากด้วยพอถ่ายแล้วมันโล่ง
กิน โอ้
โล่งสบายสบายตัว
อืม
โล่งทานแล้วโล่ง
เมื่อก่อนมีอาการยังไงความรู้สึกเราเมื่อก่อนที่
มันท้องอืด
ท้องอืดนะครับ
ท้องมันจะอืด
อืม
อืด
ครับ
พอกินเข้าไปตัวนี้แล้วถ่าย
อืม
ถ่ายแล้วโล่ง
ไหลโล่งดี
โล่งดี
ฮะตอนนี้รู้สึกเป็นไงร่างกายเราปลอดโปร่งโล่งดี
โล่งสบาย
อ๋อครับแล้วปวดข้อปวดเข่าไหม
เบา
เบาลงนะครับ
เบามันโล่ง
เบาอืมตรงนี้
โล่ง
ประทับใจไหมครับ
ประทับใจ
อ่าพอใจนะ
พอใจ
ครับครับ